สวัสดีค่ะ ทักทายกับ บรรยากาศยามเย็นนะคะ มาอัปเดตผิวหน้า ยังคงปกตินะคะ หลังจากที่พี่นุชเนี่ยมาอยู่ที่ บ้านนา <laughs> มาอยู่ที่บ้านนานะคะ เป็นเวลา เกือบจะ2สัปดาห์แล้วนะคะ หลายๆคนที่ถามว่าครีมบัวหิมะนะคะ ถ้าเรา ใช้ต่อเนื่องใช้เป็นเวลานานแล้วเนี่ย น่าจะบาง น่าจะแดงไหม แล้วเวลาตากแดด เวลาออกแดด จะแสบไหม น่าจะกลับมาดำไหม นี่ดูหน้าพี่นุชนะคะ อย่างที่เห็นก็คือพอพี่นุชมาอยู่บ้านนอกเนี่ย ก็คือว่า เวลาที่จะส่งของเนี่ย พี่นุชจะต้องแว้นรถ <laughs> แว้นรถเพื่อที่จะออกไปส่งของที่ตลาดนะคะ ดูเนี่ยอยู่บ้านใส่คอเสื้อเป็นไง ย้วยไปเลย <laughs> ชอบใส่แบบนี้ค่ะ ใส่สบายๆเนาะ นั่นแหละ ก็คือพี่นุชก็จะต้องตากแดดเป็นประจำทุกวัน เห็นไหมคะ ผิวหน้าก็ยังคงปกตินะคะ แล้วก็นอกจากที่จะว่ามาอัปเดตผิวหน้าแล้วเนี่ยนะคะ พี่นุชยังจะพาทุกคนมาดู เขาเรียกว่าอะไร วิถีชาวบ้านนะคะ ก็คือตกปลา ตกปลาริมคลอง ตกปลาแบบชาวบ้านชาวบ้าน เบ็ดชาวบ้านชาวบ้านเลยนะคะ ไปดูกันว่าวันนี้จะได้ปลาไหม ได้ปลาเยอะ ได้ปลาน้อยขนาดไหน ไปดูกันนะจ๊ะ
เน่าหน้าบูดๆไม่กล้าจับทันที เมาเนี่ย ให้กลิ่นเน่า
โดนโผล่อย่าเพิ่งเข้าไปใกล้ อย่าเพิ่งเข้าไปใกล้ย่องไปได้ย่องไปได้เป็นของเขา
เดินมานี่
ไม่ต้องวิ่ง
นี่กลิ่นเน่าๆบูดๆหนู สามารถทำให้ปลาอีแปบขึ้น
มาลงไปตกด้วยเนี่ย
<laughs>
ป้า ไม่ใช่ตันให้ขึ้นเป็นขึ้นยิบยิบนะ
น้องจากได้ปลาอะไรขึ้นมาเนี่ย
โอ้โหนู่นน่ะพี่ยงไปอยู่ตรงกลาง นั่นปลาแปบทำนั้นมัน
ขาด
ไป
ไม่ใช่ปลาไส้ตัน
อย่างเงี้ย กินเน่าๆบูดๆหนู
โอ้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 
โอ้หลายตัวเลยนะพี่ยง
เออ
ว่าแล้วเลย
แม่ขอดูหน่อย สวย
อืม เราไปทำอะไรนะ
บาปกรรม
ว้าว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 
ไปไงตัวหนูก็ใหญ่ไปไง
เออ
ใหญ่มากด้วยแต่ของไม่ใหญ่หยุด ไปหยุดได้เลย
น้องจากเราไม่เอาถังไปไว้ใกล้ๆตัวล่ะ
เนี่ยเหรอ
กินเน่าเกินไป
ไม่ไอ้ถังใส่มันอุตส่าห์ไปเอาถังมา
อ๋ออีใบนู้นเต็มว่างั้น
แม่งตัว
<laughs>
กดไม่ออก แบมบอกผู้ใหญ่ก็ล้างเองอยู่เนาะ
ได้
เออให้หนูกุ้มลงไปล้างได้ไง แหมเมื่อกี้แค่เทไปโอ้โหมากันหวั่นไหว
ฮะ
เมื่อกี้น้องจะ
แอดบอกโอ้ยอย่าออกมาเลยนะ เขาเป็นกันทั่วหมดแล้วนะ ถีบจักรยานไปกลับถึงหน้าบ้านไอ้แอด บอกที่ไหนก็เป็นกันนะเนี่ยตรงโน้นน่ะตรงโน้นน่ะ ก็มันก็พูดตรงหมู่สี่อะตรงก็พูดเรื่องนั่นน่ะ
ใครเมียตาแอด
ไอ้แอด
อ๋อ ก็ยังกับว่าหมู่สี่ก็เป็นกัน บ้านตะเลิง แล้วก็ว่าเด็ก
เป็นอยู่เว้ย
ป่า ไอ้
มันอยู่ตรงไหนใครจะไปรู้วะที่เธอ
มองไม่เห็น
โอ้โหติดเลยแม่
เออ
เรารู้ก็ดี
ก็อยู่กับบ้านใช่ไหม
อยู่บ้านมันก็มาได้
ยังอุตส่าห์เอามาตะกล้วยกับเก้ย
มาได้หมดอ่ะ
เออ
แค่เราออกไปข้างนอกไปซื้อกับข้าวมันก็มาได้ทั้งนั้นแหละ ไอ้มันนะเราจะต่อสู้กับมัน
เออแม่ต่อสู้คนเดียวได้ไหม ยายอย่าไว้ใจเรานะถือว่าเป็นของแข็ง
นี่
ออกตรงโน้นไปเลยนะ
เหยียบไปพูก
ออกโน้นนะไม่ต้องย้อนไปตรงนี้นะ ที่ว่าไม่ย้อนแล้วมันไกลกว่า มันจะมืดอยู่แล้ว
เร็วรีบเดินกลับบ้านไปเดี๋ยวหมูก็ขึ้นแล้ว
นี่มัน6:30แล้ว
ไปหนูยังไม่ได้เปิดไฟบ้านหนูเลยอ๋อมีมีไฟ
เออเออเออ ยายปลาขยงที่คว่ำเนื่องจากปลาตัวใหญ่กระโดด
ตกใจนึกว่าปลาแย่
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาต่อยของเก่า ปลาบอกก้อย คนอะไร
ล่วงเหรอน้องจ๋า
เนี่ย
ไม่ใช่มาวัดมัน
อ่ะได้ละ ได้คืนละ
หมดจาก
ของที่เหยียบ
เก็บปลาในคลองหมด เออมันมีตีแปบไง
ไม่ได้แปลกก็กินได้แต่ปลาตะเพียน
เออดีดีกว่าไอ้พวกปลาหมอตัวเล็ก
กินมันได้แต่ปลาตะเพียนตัวใหญ่ๆ
ๆเออก็ อืด
โอ
เอ้อ
แบมมันเก่งเว้ย
เอออีแปบ ดี ไม่ต้องไปอะไรมากมายบีบ ขี้ออกก็ ทอดเลย
ทอดกรอบเลย
อยากจะไปนั่งบนสะพานก็แล้วแหละ นั่งสบายสบาย
นู่นไงแล้วพูดกัน
นั่งตรงไม่เมื่อย
ปลาอะไร อ่าปลาอะไรพี่โอ
ไม่รู้อ่ะ
เออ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 ตรงสะพานน่ะ
คนปลาอะไรอะลูก
ทำไมไม่ไปนั่งสะพาน
เห็นยายนกตกได้ปลาหมอด้วยแม่
ไม่น่ะที่มันพันๆกันนะปลาอะไร
ไปดูดิปะ
เหลือมก็
ฮะ
ไปดู
บืด
หนูวัดไม่ทันมันหรอก ปลาอะไรอะพี่โย
ไม่รู้สิลูก ไอ้ปุ่นยืนสูงๆนะลูกปลา
ไม่เห็นตัว
เดี๋ยวไปดูให้
อืม
ก็
ไปดูฮะ น่ะ หวั่นไหวไปหมดไอ้ช่อนมันติดพันกันเปล่า
เออใช่ใช่
ได้ป่ะพี่จวบ
อ๋อใช่ใช่
โว้
อะไรพี่ยง
ไอ้ช่อน
ไอ้ทอด เอามือดัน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 ไปที่
เดี๋ยวหนูเอง
น้ำมันไหลบ้างตรงนั้นโอ้โห
โหเบ็ดแม่จะอยู่เหรอป้าช่อน
ส่วนใหญ่ไม่ออกเลย
โอ้
ไม่กินหรอก
แข่งกันเลยอะ
แม่เดินมาแล้วก็หนีแล้ว
เนี่ยมึง
อุ้ยอุ้ย
เลย
ไม่ใช่ป้าช่อนปลาอะไร
หลุดแล้ว
ว่า
ปลาอะไรอะแม่
แค่แม่งเลย
เอามาถุงหลุดเอา
เออ
เราได้ลง
แม่ปล่อยผ้าถุงจับปลา
เออ
โอเค
เอามั่งเลยวะไม่ได้
เออ
ไหนแม่โชว์ดิ
สวยซะด้วย
อ่าโอเค
มึงก็ค่อยวัดสิโอ้โหปากติดหมด
ไปละ
ย้ายที่
เนี่ย
จะนั่งด้วย
นะ
มันมีกระดาน
เออเยอะนี่ว่ะ
เนี่ยเหรอ
เหยียบที่นั่นเลย
หาที่นั่งด้วยแม่
ก็เดี๋ยวด้วยนะมันขึ้นมา เป็นฝูงด้วยมัน พอดี ไม่ได้จะย่อนมันไปหมด
ข้ามได้ไหมน่ะ ยังโยยังยงอ่ะน่ะ
เอ้ามาได้ไหมเนี่ยป้า
เอ้ย
จะมาดูเขาตกปลา ลุงอุ้มข้ามมาเลย
โอ้โห
<laughs>
ขาเดียวก็ไม่ไหวแล้ว แล้วใครจะทำมันได้ แล้วไง
ด้วย
รวยมาร้องอะไรเงาเงา ฮะ
หรือจะข้ามมาได้เหรอ
หนูมาร้องอะไรเงาเงา หืม รวยรวยมาร้องอะไรเงาเงา
ไม่อะไรละ
หืม
ใครจะไปจับ
ไหนดูหน้าก่อนโชว์หน้าก่อนเร็ว รวยรวย
นี่
เออ
เกี่ยวมือก็ยังถือ
เอา รวยรวย อะไรลูกฮะ เอาเอาเอา
แล้วข้าม
ไม่เอาไม่งอแง
ยังไงได้ ข้ามข้างบนเนี่ย
เออ
จริงๆต้องล็อก
เอาแล้วน้องจักร
โอ้ มือเราด้วยไม่
โอ้แม่คันแม่จะหักอ่ะ
น้องจักรโชว์หน่อยโชว์หน่อย
โอ้โหไม่ไหวมันจะหัก
ไหนดูละ
นะ ทำไมอ่ะ
ไหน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 
นะ
โอเค
เอาแม่อ่ะตัวเหลืองทองเลย อ่ะ
โอ้โห แบม ตัวใหญ่กว่าของยายมั้งน่ะ
แบตงอแบตงอเลย
ไปเอา ไปเอาเหยื่อใหญ่เลยนี่เลย
ระวังมันโดดออกนะ
ก็เนี่ยเหยื่อยายก็ให้แม่ไว้เนี่ยหนู
มันเป็นฝูงนะสิมันถึงได้ แต่แห่ทั้งคู่แล้ว
ทั้งคู่
เป็นเหลืองที่มัน
มันหายไปไหนละ
อะไรอ่ะ
ปลาเหรอ
มันมีอยู่แค่สองตัวเปล่า
มีสองตัว
เออที่มันพันกันเมื่อกี้เนี้ย
สงสัย มีอยู่แค่สองตัวนี่แหละ
<laughs> ที่เราเห็นมันพันกันเมื่อกี้เนี้ย
มีแค่สองตัว
ยายตกตัวหลานตกตัวจบหมด
หมดแล้ว
ไปเอาเบ็ดอะไรแม่
ไม่รู้ว่ามีแค่
เบ็ดไม่ใหญ่น่ะดีแล้ววัดง่าย
รู้สึกว่าจะมีนะ เห็นที่มันน้ำมัน
รวยรวยลงไปไหนน่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าขาดนะ
เย็บ เบ็ดเหลือคันหนึ่งแล้ว ไม่มีคนตก
ชวน วันหลังอย่ามาคนเดียวยุ่งเลย
ไม่บอกใครเลยใช่ไหม
ไปหมดแล้วตะกี้เป็นฝูงเลยตรงนั้น
เบ็ดไม่ใหญ่นะฉมังดีน้องจักร
ก็อยากได้
ไปให้ทอง เขาไม่กินแล้วไปให้ทองเราวิ่งเลี้ยงใส่ตู้
ไอ้รวยกินน้ำ
แล้วที่อื่นมันจะหากินได้กันหรือเปล่า เจอมันตกหน้าบ้านก็พอกิน
ฮ่าฮ่า
<laughs>
ปลาตัวเบิ่มเลยแม่
ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วทำไมต้องโยนไปในนั้นล่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ทำไมต้องโยนไปในถาดยาย
ตกใจนึกว่ามันกระเด็นเข้าหัวหนู
มันวิ่งพาไป
รวยรวยเดี๋ยวโดนยายตีอ่ะ รวยรวยขึ้นมา เร็วเร็ว
ได้แปลก มันไม่ได้กินนะวัดเอาท้องเอาหัวมันนั่ง
โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ได้ไหมได้ไหมได้ไหมจึ๊ดจึ๊ด
หนูก็เหยียบมันเลยเพราะมันเป็นปลาแตบ
มันเหยียบไม่ได้ว่าเกมมันต้องเหยียบมันเล่นหรอ
อยากเล่นจังเลย
เล่นแหละ
ปอดเหี่ยวไปไหนหมดวะ
เกี่ยวหนูโยนลงไปข้างนอก
นี่บอกแล้วเบ็ดไม่ใหญ่ฉมัง
ปลาส้นตีนเลยวะ
โอ้
ปรากฏด้วย ปรากฏด้วย
ใช้ผักมังด้วย
ก็หนูไม่มีถังอ่ะ
เฮ้ย
หนูไม่มีถังอ่ะ
เอ้า
ไม่ใหญ่เอามั่ง ข้างนอก
ออกนอกรั้วออกนอกรั้ว เฮ้ยแต่พูดถึงก็มียอดแล้วนะเนี่ยผักกระเฉดอ่ะแม่
ประเทศมันมียอดต้องเอามันมาปลูกแล้ว
เหรอ ว่าจะพายเด็ดเฉพาะยอดก็อาจจะได้พอผัด
ต้องไปเอาแถบนู้นแถบตรงนู้นมันไม่นี่แล้ว ยอดเยอะ ใบบอกไปเด็ดจะไปเด็ดแถบนู้น
ตาไม่ว่าใช่ไหม
ไม่ว่า
ปลาฮุกหน้าหน่วยหนูตกใจ
เดี๋ยวมันจะแซวหนูมันเห็นหนูตั้งแต่ เมื่อกลางวัน มันมองใหญ่เลย บอกว่าฝนตกมันไม่เลิกอีก
ปลากินดีจะเลิกทำไม ไอ้พี่จ้า
พี่จ้ายังทำงานอยู่เลยแม่
โอ้
เรียนออนไลน์ยันมืดเลย
มันชอบนะ ไอ้บ้านขึ้นตื่นยัง
ตื่นแล้ว
ตื่นมาแต่9 นาฬิกา เฮ้ย
รวย
ทีหลังน้องจักรก็หาก็บอกมาเองอันนึง
อ๋อ
แม่ก็ยิ่งขี้เกียจกดตัวเนี่ย แค่ตกเลยเดี๋ยวเกี่ยวเหยื่อเดี๋ยวเกี่ยวเหยื่อนี่ก็เบื่อแล้ว
เนี่ย
แค่แดกเหยื่อหมดแดกเหยื่อหมด ย่อนแดกย่อนแดก
หนูชอบขี้ไม่ตก เดี๋ยวเยี่ยวก็ไม่
อ้าว
ขยันได้จริง
หนูก็มาจ้องที่แม่อ้าวน้องจักรวัดอีกแล้ว
จักมันก็ขยันได้จริงๆสบายเนี่ย เราตกไม่ได้แหกทุ่นเนี่ย มันไม่ใช่ปลาใหญ่ถ้าปลาใหญ่อะ ปลานี่ก็ตอดไวลูก กันแหละ
ว้าว น้องจักรมาปลดแล้วและเอาถังปลามาให้ยายดูหน่อย
อะไรนะ
ยายอยากถ่ายในถังปลา
เดี๋ยวแม่หยิบถังอ่ะ หนูอยู่ในถังให้แม่ดู
ไหนดูไหนดู ว้าว เดี๋ยวนะแป๊บนึงไม่ต้องส่งขึ้นมาหรอกลูกยายไอ้นี่อยู่ โอเค